พอจิตถอนออกมาท่านยังบอกโอ้ ภาวนานะไม่เคยคิดนะว่าจิตมันไม่ใช่ตัวเราแต่พอเราภาวนาไปด้วยวันนึงมันจะเข้าใจธรรมะมันเห็นเองอะจิตไม่ใช่ตัวเรา ถ้าจิตมันไม่ใช่ตัวเราแล้วนะร่างกายมันก็ไม่ใช่ตัวเรา เวทนาก็ไม่ใช่ตัวเราสัญญาก็ไม่ใช่ตัวเราสังขารก็ไม่ใช่ตัวเรา เพราะจิตไม่ใช่เราตัวเดียวนะทั้งขันธ์ห้านี่ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเลย เนี่ยเวลาท่านภาวนานะ ดูไปสบายๆเงี้ยอย่าไปรีบร้อน ถ้าเราดูไปแล้วเราอยากนะเดี๋ยวมันจะไปติดกับดักแบบที่พระอาจารย์เจอ แล้ว ติดกับดักใจเพ่งจ้องอารมณ์เนี่ยกว่าจะแก้ขึ้นมายากขึ้นมาได้เนี่ยยากมากนะ ใช้เวลาเยอะ เพราะว่าถ้าเราไม่ชำนาญในการเห็นสภาวะมันจะดูยากมากเลย นั้นพระอาจารย์อยากเน้นย้ำให้พวกเรานะเวลาเราฝึกกรรมฐานนะเริ่มจากฝึกสติก่อน อย่าเพิ่งไปนั่งสมาธิเดินจงกรมหามรุ่มหามค่ำ เราฝึกให้รู้จักคำว่าสติก่อนให้สติมันเกิดก่อน แล้วเวลาเราจะฝึกในรูปแบบเนี่ยให้มันมีสติรู้เนื้อรู้ตัวไป แล้วมันจะค่อยๆได้ผลของการปฏิบัติขึ้นมา ส่วนใหญ่นะเวลาเราดูเนี่ย ให้เราสังเกตใจเรา ถ้าเราเจตนาดูนะจงใจดูนะเรียกว่าเพ่งนะจิตมันจะไหลไปแปะอารมณ์กรรมฐานนั่นคือการเพ่ง ตอนที่เราไม่ได้ภาวนานะใจมันฟุ้งไปอันนี้คือขาดสติ สภาวะที่ถูกเนี่ยเวลาใจจะไหลไปเพ่งเรารู้ทัน มันก็จะเกิดสภาวะที่ถูกขึ้นมาขณะหนึ่ง แล้วเวลาเราใจมันลอยหรือมันหลงไปเนี่ยเรารู้ทันนะมันจะเกิดสภาวะที่ถูกขึ้นมาขณะหนึ่ง แต่ว่าตอนที่จิตมันจะไหลไปเพ่งเนี่ยเรารู้บางทีมันยังไม่ดับนะ จนกว่าจิตมันจะซ้ำสภาวะของจิตที่ไหลไปเพ่งได้นะจิตไหลเพ่งถึงจะดับ เหมือนกันกับสภาวะใจที่มันหลงไปคิดหลงไปฟุ้งซ่านเนี่ย ดูบ่อยๆ พอใจมันหลงไปเรารู้ทันนะดูไปจนกว่าวันหนึ่งนะจิตมันจะจำได้ว่าใจมันไหลไปใจมันหลงไปนะ แล้วสติมันเกิดเอง ไอ้สภาวะตัวเนี้ยที่ว่ามันบอกยากมากว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะเกิดได้เมื่อไหร่ มันขึ้นกับพื้นฐานว่าเราเคยอบรมมาไหมที่จะฝึกให้รู้ทันมีสติรู้ทันใจที่มันไหลไปเนี่ย ถ้าเราไม่เคยเห็นสภาวะตัวนี้มาก่อนเนี่ยจะไปฝึกให้ใจมันตั้งมั่นเป็นอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้จงใจเนี่ยค่อนข้างยาก แต่ถามว่ามันยากเกินไปไหมไม่ยากหรอก กรรมฐานอันเนี้ยเป็นกรรมฐานที่เหมาะกับคนเมืองมากที่สุดแล้ว มันไม่ได้ใช้เวลาง่ายแต่ว่าค่อยๆฝึกไปค่อยๆดูไป ตอนที่พระอาจารย์อยู่กับหลวงพ่อตอนที่บวชแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เวลาปฏิบัติเนี่ยถ้าเอาพระพูดกันตามตรงนะ เวลาปฏิบัติเนี่ยตอนที่ทำรูปแบบนะส่วนใหญ่มันก็เจตนาจงใจ จงใจตัวเนี้ยมันได้อารัมภานูปนิชฌาน ใจมันไปแปะอยู่กับอารมณ์แต่ว่าแปะสบายๆมันได้อารัมภานูปนิชฌานได้สมาธิขึ้นมา แต่พอสมาธิที่เราไม่ได้ไปเพ่งจ้องอารมณ์ไว้มากๆเนี่ยมันยังจิตมันยังเคลื่อนไหวทำงานได้ พอเวลาเราเลิกจากกรรมฐานเนี่ยใช้ชีวิตจริงเนี่ยเราเห็นใจมันทำงานเดี๋ยวใจไหลไปคิด เดี๋ยวใจไหลไปฟุ้งซ่านเดี๋ยวโทสะเกิดเดี๋ยวความหงุดหงิดเกิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวความไม่ชอบเกิดอะไรเงี้ยมันเห็นสภาวะพวกนี้ได้ พอเราเห็นไปบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย จิตมันจำสภาวะของพวกนี้ได้นะ จำสภาวะความโกรธเนี่ยจำสภาวะความโลภ จำสภาวะจิตที่หลงได้เงี้ย จำสภาวะของใจที่มัน ขุ่นๆเงี้ยใจที่มีโทสะเล็กๆอะไรเงี้ยใจที่หงุดหงิดเงี้ยมันจำสภาวะได้พอมันจำสภาวะต่อไปมันดูของมันเอง พอมาดูของมันเองตัวเนี้ย เรียกว่าภาวนามาถึงขั้นที่เรา ไม่ต้องไป ลงทุนลงแรงมากแล้ว ส่วนใหญ่นะนักปฏิบัติเนี่ย จะพยายามมาก พอพยายามมากส่วนใหญ่จะไปติดกับหลักของการเพ่งจ้อง พอเพ่งจ้องนานๆนะ บางทีครูบาอาจารย์จะบอกว่าอย่าไปเพ่งจ้องรู้สึกตัวไปสบายๆเนี่ยกว่าจะแก้ตัวนี้ได้บางคนก็แก้ได้บางคนก็แก้ไม่ได้ พอแก้ขึ้นมาได้นะ บางคนก็บอกว่าโอ้มันง่ายกว่าที่คิดนะ มันง่ายกว่าที่คิดเพราะอะไรไม่ได้ทำแต่ว่าสภาวะอะไรเกิดเนี่ยค่อยมันเห็นของมันเอง ตัวเนี้ยถึงจะเรียกว่าสติอัตโนมัตินะ บางคนก็บอกว่าโอ้ยโง่อยู่ตั้งนาน จริงๆนะแค่ตามรู้ไปเรื่อยๆมันก็เห็นนะเดี๋ยวใจก็โลภเดี๋ยวใจก็โกรธเดี๋ยวใจก็หลงนะเดี๋ยวใจมีความสุขเดี๋ยวใจมีความทุกข์นะ เดี๋ยวใจมีความอยากนะอ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆจะอ่านตัวนี้ได้พื้นฐานต้องมีสมาธิระดับหนึ่งก่อนนะ เป็นสมาธิแบบอารัมปนูปนิชฌาน สมาธิแบบอารมณ์ปณิชฌานก็คือสมาธิที่เราไปรู้อารมณ์กรรมฐานอันนึงง่ายๆสบายๆอย่าจริงจังกับมันมาก ถ้าจริงจังกับมันมากคือการเพ่งผลของการเพ่งนะใจจะแน่นๆเป็นก้อนๆทุกข์มาก อย่างคนจีนนะ คนจีนกับคนไทยเนี่ยนิสัยไม่เหมือนกัน คนจีนเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรเขาจริงจังมาก เวลาเขาเรียนกรรมฐานเนี่ยเขาจริงจังมาก เวลาเขาจะดูอะไรเนี่ยเขาดูเอาเป็นเอาตายนะ ก็จะได้ไอ้ก้อนแน่นๆไอ้กวนอีกส่วนหนึ่งในเวลานะถ้ากลุ่มหนึ่งถ้าเพ่งจ้องเยอะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะคิดเยอะคนจีนเวลาทำอะไรจริงจังมาก แต่คนไทยเนี่ยสบายๆที่สบายๆเพราะส่วนใหญ่คนไทยขี้เกียจ ให้ไปทำกรรมฐานก็ทำนิดๆหน่อยๆเลิกแล้ว เมื่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือนิสัยแต่ละชนชาติไม่ค่อยเหมือนกัน แต่จากที่คุยกับคนจีนเนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่คุยคนไทยก็อีกอย่างนึง แต่ว่าพระอาจารย์เนี่ย ลึกๆมันอยากภาวนา อยากภาวนานะแต่ว่าภาวนาผิดมาตั้งนานนะกว่าจะมาเจอหลวงพ่อนี่ อายุเยอะแล้ว แล้วก็มาเจอหลวงพ่อเนี่ยกว่าจะฝ่าด่านนะไอ้เพ่งจ้องขึ้นมาได้จะมารู้สึกตัวได้ก็ใช้เวลาอีกนาน นั้นนะพวกเรานะ เราค่อยๆฝึก แก่นแท้ของการจะฝึกกรรมฐานให้ถูกต้องนะมันต้องเห็นจิตตัวเอง ถ้าเราเห็นจิตตัวเองได้นะจิตไปแปะอยู่อารมณ์ฐานอันหนึ่งอันสมมติจิตไหลไปแปะอารมณ์กรรมฐานที่เราทำอันหนึ่งสบายๆนะได้สมาธิ เป็นสมาธิที่ดีนะสมาธิที่ถูกต้อง อย่างเนี้ยที่ครูบาอาจารย์บอกนะให้ไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะชอบพุทโธก็พุทโธชอบดูลมหายใจก็ดูลมหายใจไป อย่างเราพุทโธพุทโธพุทโธไปสบายๆนะจิตก็ไปอยู่กับพุทโธไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าเราดูแบบสบายๆนะ จิตที่มีความสุขอารมณ์ที่เราไปดูมีความสุขเนี่ยดูพักหนึ่งจิตก็จะรวมสงบ ไม่ฟุ้งซ่านแล้ว แต่ถ้าเราพุทโธจริงจังมากไปเพ่งอันนั้นไม่ได้สมาธิที่ถูก เป็นมิจฉาสมาธิ นี่ครูบาอาจารย์บอกว่าพอเราไปพุทโธสบายๆเนี่ยสังเกตนะเวลาเราพุทโธสบายนะใจมันจะหลงไปง่าย พุทโธพุทโธใจแวบไปคิดเนี่ยรู้ทัน ไม่ต้องสนใจนะว่าคิดเรื่องอะไรเอาแค่รู้ว่ามันไหลไปคิด ก็กลับมาพุทโธของเราไปใหม่เนี่ย พอเราพุทโธพุทโธมันไหลไปคิดเรารู้ทัน แล้วก็กลับมาพุทโธของเรา ตอนที่เราฝึกให้รู้ทันว่าใจมันหลงไปคิดเนี่ย เราเริ่มหัดสติรู้ทันจิตที่มันหลงไป หัดดูตอนนี้บ่อยๆนะจนวันหนึ่งนะมันจำได้ว่าจิตที่หลงไปเป็นแบบเนี้ยเราพุทโธอยู่ใจมันหลงแวบไปนะสติมันเกิดนะเห็นใจที่หลงใจที่หลงจะดับ ผลที่ได้นะมันจะเกิดสมาธิที่รู้เนื้อรู้ตัวสมาธิที่มีจิตใจตั้งมั่นที่ถูกต้องขึ้นมา ที่หลวงพ่อบอกว่า ทำอันเนี้ยมันได้ทั้งอรัปปนูปนิชฌานแล้วถ้ารู้ทันจิตที่ไหลไปจิตที่ไหลดับมันจะเกิด ลักขณูปนิชฌานขึ้นมา เราฝึกบ่อยๆนะลักขณูปนิชฌานก็ถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะ จะได้ใจตั้งที่มันตั้งมั่นขึ้นมา แล้วทีเนี้ยก็ทำกรรมฐานเหมือนเดิมก็มาดูร่างกายที่เคลื่อนไหวมันไม่ใช่ตัวเรานะดูจิตใจที่ทำงานมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา มันไม่ยากนะค่อยๆฝึกไป พระอาจารย์ก็ฝึกมาตั้งนานทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่นะ ยังต้องภาวนาไปเรื่อยๆพระอาจารย์มีความรู้น้อยเมื่อเทียบกับหลวงพ่อนะไม่ค่อยแตกฉาน แต่ว่าพระอาจารย์เอาฝึกของเราดูใจของเรา เมื่อย้อนไปดูกับพรรคพวกด้วยกันนะที่ฝึกกันมาว่าทำไม เขาไม่ก้าวหน้าทำไมเราก้าวหน้า ส่วนหนึ่งนะที่เขาไม่ก้าวหน้า ก็คือเวลาฝึกกรรมฐานไปเพ่งจ้องเอา ไม่รู้สึกตัวไปเพ่งจ้องอยู่อย่างเงี้ย ใจก็นิ่งๆทื่อๆอยู่อย่างเงี้ย ใจนิ่งๆทื่อๆเนี่ยอยู่ได้นานนะบางทีฝึกกันทั้งชาติก็ใจก็นิ่งๆทื่อๆเงี้ยไม่รู้สึกตัวขึ้นมา กับอีกกลุ่มหนึ่งใจมันชอบฟุ้งไป ฝึกกรรมฐานนิดๆหน่อยๆที่เหลือใจก็ไปลอยฟุ้งคิดนู่นคิดนี่อย่างเงี้ย ใจที่มันฟุ้งซ่านเนี่ยมันไม่มีพื้นฐานของสมาธิ มันจะมาฝึกให้ใจตั้งมั่นฝึกให้เดินปัญญานี่ยาก นั้นเราค่อยๆฝึกนะ พระอาจารย์นะกว่าจะมาพูดกับเราได้นี่ใช้เวลานาน เนี่ยยังบ่นกับหลวงพ่อบ่อยๆนะว่า เมื่อก่อนเราอยากภาวนาเราก็นึกว่าเราภาวนาเสร็จแล้วเราจะสบาย มันไม่สบายนะ พอภาวนาเป็นแล้วทุกคนก็ ให้ไปช่วยนู่นนิดช่วยนู่นหน่อย เนี่ย ฉีดวัคซีนมาป่วยไข้อยู่นะก็ต้องมาคุยกับเรา จริงๆก็มันไม่ใช่อะไรหรอกเขาเลื่อนกันมาหลายรอบแล้ว ดูตารางเอาหลวงพ่อติดเอาเลื่อนคนนี้ติดเลื่อน มันเหลือของเราเนี่ยบอกหลวงพ่อว่าฉีดไปเถอะ เดี๋ยวพระอาจารย์ไปสู้ตายเอาดาบหน้า เพราะว่าเลื่อนไปเรื่อยๆนะหมอเขาเครียด <laughs> แต่ว่า พระอาจารย์ยังแข็งแรง ฉีดวัคซีนแล้วนอนอย่างเดียว หลวงพ่อบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วมันปวดเมื่อยไปทั้งตัวนะนอนไม่หลับ หลวงพ่อบอกว่าพระอาจารย์มีบุญมากกว่าฉีดแล้วหลับ ตอนที่เช้าตอนเมื่อกี้นั่งรถมาก็ยังหลับมาอยู่เรื่อยๆเลย มันปวดแต่ว่าเริ่มน้อยลงแล้ว เนี่ยร่างกายนะมันบังคับมันไม่ได้หรอก แข็งแรงอยู่ดีๆนะหมอก็เอาอะไรมาฉีดก็ไม่รู้ เขาป่วยไข้ อยากฝากพวกเราไว้นะว่าฝึกกรรมฐานเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอก แต่ถ้าเราค่อยๆสังเกต ใจเราไปเรื่อยๆนะ จริงๆเวลาฝึกกรรมฐานเนี่ยนะ มันมีทั้งสมถกรรมฐานนะสมถกรรมฐานคือ สมถกรรมฐานที่ถูกต้องเนี่ยคือเอาไว้ให้จิตมันพักผ่อน กับให้จิตที่มันตั้งมั่นแล้วก็ฝึกวิปัสสนากรรมฐานนะให้เห็นสภาวะของรูปธรรมและนามธรรมเป็นไตรลักษณ์ไป ถ้าฝึกรูปฐานกรรมฐานนะเต็มรูปแบบเลยนะเวลาเราฝึกไปอย่างที่เล่าให้พวกเราฟัง เราดูสภาวะไปสบายๆนะตอนที่ดูไปสบายๆเนี่ยใจยังไม่ตั้งมั่นหรอก แต่ว่ามันจะได้สมาธิขึ้นมา เราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในสังคมคนเมืองยุคนี้ ใจเราส่วนใหญ่มันฟุ้งซ่านเยอะ พอใจมันวอบแวบไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่อยๆนะ เราก็ไปอยู่กับกรรมฐานสักอันหนึ่ง